ทำคลิปคนตัวเล็กแต่ไม่ใช่ด้วยแอป CapCut นะครับ ไปที่แอป Edit ของเราเลยครับ จิ้มจึงเข้าไปครับ เพิ่มโปรเจกต์ใหม่นะครับ จิ้มบวกเข้ามานะครับ เลือกคลิปที่จะนำมาตัดนะครับ ผมเลือกเจ้าคลิปตัวนี้มาก่อนครับ หนึ่งตัวครับ เพิ่มเลยครับ จึกเข้าไปครับ ได้มาแล้วนะครับ ขอดูฟังเสียงสักนิดครับ ตรงไหนที่มีเสียงคนแก้วครับ ขนก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้งนะฮะผมจะเอาตรงนั้นแหละนะครับให้มีเสียงหน่อยอ่านี่ตรงนี้ตรงนี้อ่าแบ่งฉากครับแล้วลบส่วนหน้าออกไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จิ้มมาที่ Overlay ครับเราเลือกคลิปตัวที่สองครับ ตัวนี้ครับ รอสักครู่ครับกำลังโหลดสื่ออยู่นะครับ มาแล้วครับ ตัวที่สองของผมนะครับ ต่อมานะครับ ผมจิ้มง่ายๆเลยครับ มาที่ Cut Out ปุ่มเดียวเลยครับ นั่งรอครับ นี่ฮะเขาจะทำการนะครับ select เจ้าตัวผมนะครับ โอ้ไว้แบบชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ ผมก็จิ้มเข้าไปครับ ติดตาม Object ครับ นั่งรอสักครู่ครับ ให้เขาประมวลผลสักหน่อยนะอ่า ให้เขาคิดสักนิดนะครับนี่ให้เวลาเขาสักหน่อยแล้วกันนะ <laughs> ใกล้เคียงแล้วครับใกล้แล้ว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 เอ้เสร็จแล้วครับ จิ้มเสร็จเข้าไปครับ นี่ครับไอตัวผมก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับ จะปรับขนาดได้หมดครับ เอาใหญ่เอาเล็กแค่ไหนก็พอเราได้หมดนะ ผมจะเอาตัวเล็กๆหน่อยแล้วกันไม่ให้ใหญ่มากอ่ะประมาณนี้ทำท่านั่งบนขอบถ้วยกาแฟแบบนี้แหละนะครับ อืมกดถ้วยกาแฟไป ว้าว มันได้เลยครับเนี่ยครับ อืม ง่ายไหมครับ <laughs> Export ไปใช้งานได้เลยครับ ส่งออกไปเลยครับ เอ๊ะ ส่งออก สี่ เค บ้างดีกว่า อ่า ชัดๆไปเลยครับ จึงครับ อืม เชื่อหรือยังล่ะครับ ถ้าเราตัดต่อเป็น เราจะตัดต่อด้วยแอปอะไรก็ได้ครับ อาจารย์เปียกสอนถ่ายทำครับ